Hello, it's Bam here again. Today I'd like to share you how to practice English speaking with a movie. วันนี้แบมจะมาแชร์วิธีการฝึกพูดภาษาอังกฤษกับหนังฝรั่งนะคะหนังที่แบมเลือกมาวันนี้ชื่อว่า View from the Top นะคะ จะเกี่ยวกับ Air Hostess คือผู้หญิงคนหนึ่งอยากเป็น Air Hostess นะคะ จริงๆเราใช้หนังเรื่องไหนก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกหรือว่าเราสนใจ แต่แนะนำว่าควรจะเป็นหนังที่เราเคยดูมาแล้วนะคะ จะได้รู้เนื้อเรื่อง อันนี้หนังนานมาแล้วแหละ เคยดูตั้งแต่สมัยมหาลัยดูบ่อยมาก เพราะว่าสมัยก่อนอยากเป็น Air Hostess นะคะ ทีนี้ฉากที่เราจะเลือกมาฝึกวันนี้เป็นฉากสั้นๆ ก็คือเป็นตอนที่พระเอกกับนางเอกเขาเจอกันแต่เขาเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็จะมีประมาณ 4-5 ประโยคน่าสนใจ ปกติเนี่ยเราจะเริ่มจากการดูซับไทยก่อน หรือถ้าเกิดทีวีใครเนี่ยเปิดได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษเลยในรอบเดียวกันก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะดูซับไทยก่อนแบบเหมือนให้พอจำเนื้อเรื่องได้เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
Excuse me, can I take this chair?
ผู้ชายเดินบอกขอเก้าอี้ตัวนี้ได้ไหม ผู้หญิงบอกเชิญค่ะ
Hey!
What? You told me to take it.
ก็บอกก็ให้ผมแล้วนี่
Ted!
Hey, Donna.
Oh my God, I'm great.
เขาบอกฉันสบายดี
Oh, you didn't ask me how I was.
No, but not
บางประโยคที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ใช้อะค่ะ ก็ช่างมันปล่อยมันไป
that you told me. What are you doing in Cleveland?
คุณมาทำอะไรที่คลีฟแลนด์
I live here, around the corner, yeah.
ฉันอยู่ที่เนี่ย อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ประโยคแบบนี้น่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้เรารู้เนื้อเรื่องแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นซับอังกฤษนะคะ
Excuse me, can I take this chair?
เขาบอกว่า Can I take this chair? ขอเก้าอี้ได้ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เราจับคำว่า excuse me ได้ด้วย ลองฟังอีกรอบ
Excuse me, can I take this chair?
Excuse me, can I take this chair? ทีนี้ถ้าเราอยากจะจดแบบฝึกจริงจังเลยก็จดลงไปเลย Excuse me, can I take this chair?
Sure.
Sure.
Hey!
What? You told me to take it.
You told me to take it. บอกให้ฉันเอาไปได้นี่
Ted!
Hey, Donna.
Oh my God, I'm great.
ฉันสบายดีเขาใช้คำว่า I'm great เผื่อใครเบื่อ I'm fine ก็เปลี่ยนเป็น I'm great แบบในหนัง
Oh, you didn't ask me how I was.
No, but now that you told me. What are you doing in Cleveland?
What are you doing in Cleveland? มาทำอะไรที่ Cleveland? โอเค
I live here.
เขาบอก I live here
Around the corner.
around the corner. โอเค ตอนนี้เราได้ประโยคแบบที่คิดว่าจะเอาไปฝึกแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าใครแบบอยากจะลอง repeat อีกรอบก็ได้คือฝึกพูดตามไป หรือว่าตอนนี้เรามีกระดาษใบนี้อยู่ใช่ไหมคะ อย่างเวลาเราว่างๆเราก็หยิบออกมาฝึกพูดไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้เรารู้สถานการณ์แล้วเราก็พูดไป Excuse me, can I take this chair? Excuse me, can I take this chair? เผื่อวันนึงจะต้องไปขอเก้าอี้จากชาวต่างชาติในร้านอาหารเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็ใช้ประโยคแบบนี้ได้ เขาบอก sure, you told me to take it. You บอกให้ฉันเอาไปนี่ I'm great ก็จะมี What are you doing in Cleveland? เผื่อเราจะอยากจะถามเขามาทำอะไรที่กรุงเทพเราก็ถาม What are you doing in Bangkok ก็ได้ I live here ฉันอยู่ที่นี่ around the corner อยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ฝึกพูดไป ฝึกพูดไป จะ repeat ซ้ำดูอีกทำยังไงก็ได้ให้เสียงเหมือนได้หมดนะคะ ทีนี้สมมติเราฝึกไปเรื่อยๆแล้ว เราเริ่มจำประโยคได้แล้วใช่ไหม เราก็กลับไปดูหนังอีกรอบนึง ไม่จำเป็นต้องทำวันเดียวกันนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ ทีนี้ลองแบบปิดซับหมดเลย ลองดู
Excuse me, can I take this chair?
Excuse me, can I take this chair? เราก็จะเริ่มจำประโยคได้จากที่เราฝึก แล้วมาเช็คดูซิเราพูดถูกไหม
Sure.
เขาบอก sure.
Hey.
What? You told me to take it.
You told me to take it.
Ted!
Hey, Donna.
Oh my God, I'm great.
I'm great.
Oh, you didn't ask me how I was.
No, but now that you told me. What are you doing in Cleveland?
What are you doing in Cleveland?
I live here, around the corner.
I live here around the corner. ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เน้นว่าฟังเยอะๆ แล้วก็ฝึกพูดตามนะคะ พูดตามไปเรื่อยๆ ก็แค่ปรับสำเนียง อย่างเงี้ยนางเอกก็พูดชัดอยู่ เราก็พูดตามได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จะฝึกให้เราเห็นสถานการณ์จริงๆด้วย แล้วก็ได้ฝึกสำเนียงตามเขาด้วย แล้วก็จะได้ออกเสียงให้ได้ถูกนะคะ ยังไงก็ฝากวิธีนี้ไว้ด้วย เพราะว่าบัมคิดว่าจริงๆวิธีนี้ก็ได้เป็นวิธีที่ได้ผลวิธีหนึ่งเลยนะคะ ยังไงก็จะพยายามหาวิธีอื่นๆมาแชร์เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังฝึกอยู่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ I'll see you later. Goodbye.